สวัสดีครับ ผม ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กลับมาพบกับแฟนๆรายการอีกเช่นเคย ในช่องที่ นำเสนอ แล้วก็ยังเป็นช่องที่รับซื้อ เหรียญเข้าแล้วก็ขายออกฮะ ก็ง่ายๆว่าช่องของ ป.ปลานั้นก็เป็นช่องเปรียบเสมือนเป็นพ่อค้าคนกลางนะฮะ ที่ประกาศรับซื้อ เหรียญเข้ามาแล้วก็ ประกาศจำหน่ายขายแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการ ที่ชอบสะสมเหรียญฮะ แต่บางครั้งก็ยังหาไม่ได้ ฉะนั้นใครที่ดูช่องของ ป.ปลาอยู่ก็ อยากได้เหรียญที่ช่อง ป.ปลาประกาศรับซื้อเข้ามาฮะติดตามทางช่อง YouTube ของ ป.ปลานะฮะ อยากได้ก็ลองฮะ ติดต่อเข้ามาทางไลน์นะฮะแอดไลน์เข้ามาพิมพ์ P.PA333 หรือไม่ก็อีกไลน์หนึ่งก็ 0927928232 ท่านผู้ชมฮะที่ท่านผู้ชมแฟนๆรายการ FC ทุกคนทุกท่านเห็นอยู่นี้นั้นก็เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกฮะ เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก ชนิดราคา2บาทฮะ นี่เป็นตัวอย่างบางเหรียญบางตอนเท่านั้นเองที่นำมาให้แฟนๆรายการได้ชมได้ดูกัน เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา2บาทนะฮะมีผลิตออกมาทั้งหมดก็ ราวๆ41 วาระนะท่านผู้ชม41 วาระหลายคนก็คงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วฮะเพราะว่า แต่ละวาระนั้นก็ มีรูปแบบแตกต่างกันไป รูปแบบแตกต่างกันไปนะฮะ ทั้ง41วาระนั้นรูปแบบแตกต่างกันไปแล้วมากกว่านั้นก็ยังมียอดจำนวนการผลิตที่มากน้อยแตกต่างกันไปเช่นเดียวกัน เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะพอมีเก็บสะสมฮะ เพราะว่าแต่ละวาระนะท่านผู้ชม41วาระ วาระที่ผลิตน้อยที่สุดเนี่ย จะอยู่ที่หลัก1ล้านเหรียญเลยนะฮะ ถือว่าผลิตออกมามากเลยทีเดียว ผลิตออกมามากเลยทีเดียว ผลิตมาน้อยที่สุดเนี่ยบางวาระนั้นก็ประมาณ1ล้านเหรียญหลังจาก1ล้านเหรียญน้อยที่สุดก็จะเป็นล้าน4แสน5แสนมั่งจะเป็น สูงสุดนี่ก็ท่านผู้ชมน่าจะถึงหลัก3ล้าน กว่าๆเดี๋ยวยังไงแล้วข้อมูลจำนวนการผลิตรายละเอียดที่ชัดเจนเดี๋ยว ป.ปลาจะมา แนะนำ มานำเสนอให้กับแฟนๆรายการได้ รู้กันนะฮะแต่สำหรับคลิปนี้ ป.ปลาจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ เหรียญ2บาท ที่ระลึกนะฮะเหรียญวาระ เป็นวาระ ที่41หรือวาระสุดท้ายนั่นเองฮะหลายๆคนก็คงงงว่าทำไมปาปาถึงจะเลือกวาระสุดท้ายมาพูดคุยมานำเสนอแล้วก็มาประกาศรับซื้อ เอาง่ายๆว่า ส่วนตัว ปาปาคิดแล้วนะส่วนตัวปาปาอาจจะ ชอบเหรียญนี้หรือเปล่าฮะชอบวาระนี้หรือเปล่า ทั้งที่ท่านผู้ชมฮะยอดจำนวนการผลิตเนี่ย มากกว่าใครเพื่อนเลยนะมากกว่าวาระอื่นๆเลยน่าจะติดอันดับที่1เลยนะสำหรับการผลิตออกมาจำนวนมากนะฮะเพราะว่า วาระ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยฮะก็มี1ล้านเหรียญ 1,500,000 เหรียญอะไรประมาณนั้น2ล้านเหรียญบางวาระก็อยู่ที่ประมาณ3ล้านเหรียญฮะ แต่ตัวประปานั้น ตัดสินใจเลือกที่จะมานำเสนอแล้วก็ประกาศรับซื้อ วาระที่41คือวาระสุดท้ายฮะ ท่านผู้ชมฮะนี่คือ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา2บาท ฉลองสิริราชสมบัติครบ50ปีกาญจนาภิเษก รัชกาลที่9ฮะหรือที่ เราชาวไทยเนี่ยเรียกกันว่า เหรียญ2บาทกาญจนานั่นเองส่วนใหญ่ก็จะเรียกกันประมาณนี้นะสั้นๆนะคนไทยเรียกกันสั้นๆ เหรียญ2บาทกาญจนาภิเษกท่านผู้ชม มีเส้นขนาด เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ22มิลลิเมตร น้ำหนักก็ราวๆ 7.3 กรัม วันที่ครบรอบก็ประมาณวันที่ 9 มิถุนายนปีพ.ศ. 2539 ฮะพ.ศ. 2539 ไม่มั่นใจว่าภาพคมชัดหรือเปล่าฮะพอจะเห็นไหมท่านผู้ชมพอจะเห็นไหมเพราะว่า แสงที่ประปาบันทึกนี้ก็ค่อนข้างจะน้อยนิดหนึ่งฮะ วันครบรอบคือวันที่ 9 มิถุนายนปีพ.ศ. 2539 วันที่ประกาศใช้จริงก็ราวๆวันที่ 12 มีนาคม ปีพ.ศ. 2539 เป็นปีเดียวกันฮะ ยอดจำนวนการผลิตนะท่านผู้ชม วาระนี้นะวาระที่ 41 วาระสุดท้ายกาญจนาภิเษกฮะยอดจำนวนการผลิตท่านผู้ชม 5,500,000 เหรียญ เลยทีเดียวถือว่าเป็นยอดจำนวนการผลิตเนี่ย มากโขเลยมากมายเลยนะท่านผู้ชม เดิมๆแรกๆเนี่ยป.ปลาคิดว่า ตอนไม่ได้เข้ามาศึกษาเรื่องยอดจำนวนการผลิตนะท่านผู้ชมเพราะว่าดูแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นเหรียญที่หาพบเจอกันได้ยากนะฮะ ป.ปลาก็คิดว่าคงไม่น่าจะเกิน400,000 500,000เหรียญแรกๆเลยนะฮะแต่ก่อนจะมาทำคลิปป.ปลาก็ตัดสินใจเข้าไปดูข้อมูลยอดจำนวนการผลิตอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมโอ้โหท่านผู้ชม5,500,000เหรียญกันเลยทีเดียวฮะ ฉะนั้น ท่านผู้ชมฮะเหรียญที่ผลิตออกมาถึงหลักล้านเหรียญขึ้นไปเนี่ยเอาง่ายว่าหลักล้านเหรียญเนี่ยราคาก็จะยังไม่สูงอยู่แล้วฮะจะยังไม่สูงอยู่แล้ว ถ้ายิ่งผลิตถึงระดับ 4-5 ล้านเหรียญเนี่ยบางชนิดราคา บางปีพศเนี่ย นักสะสม ไม่นิยมเล่นหาแล้วก็ไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญกันเลยนะฮะ แต่สำหรับ ช่องของป.ปลาคลิปนี้วันนี้วิดีโอนี้จะมา ประกาศรับซื้อฮะสำหรับ เหรียญ2 บาทที่ระลึกกาญจนาภิเษกเรียกกันสั้นๆเลยนะท่านผู้ชมเข้าใจง่ายดีเนาะ วาระที่41ฮะเหรียญ2 บาท ที่ระลึกกาญจนาภิเษก ยอดจำนวนการผลิตก็ประมาณ5,500,000เหรียญ วันนี้ ป.ปลาเลือกที่ จะมาประกาศรับซื้อฮะถึงแม้ว่ายอดจำนวนการผลิตเนี่ย5 ล้านกว่าเหรียญฮะ ก็วิววิวอยู่พอสมควรนะว่าประกาศรับซื้อไปแล้วเนี่ยเหรียญจะทะลักเข้ามาหรือเปล่า แต่หลายๆคนก็คงคิดว่ามันหาพบเจอได้ยากนะ จะมีเยอะจะมีใครขายจะหามาจากไหนนักหนาอะไรประมาณนั้นแต่ สำหรับ ช่องของป.ปลาแล้วก็เชื่อว่านักสะสมที่เปิดร้านรับซื้อเนี่ยเขาคงจะมองไปทิศทางเดียวกันทั้งหมดนะ ทางไหนท่านผู้ชมก็คือยอดจำนวนการผลิตฮะ ถึงแม้ว่าเราชาวบ้านหรือนักสะสมระดับ มือปานกลางหรือมือใหม่ๆเนี่ยก็จะมองว่าเป็นเหรียญหายาก แต่สำหรับวงการนักสะสมชาวนักสะสมระดับมืออาชีพแล้วเนี่ยหรือช่อง YouTube ต่างๆที่ประกาศรับซื้อเหรียญเนี่ยเขาจะมองตรงไหนท่านผู้ชม เขาจะมองตรงยอดจำนวนการผลิตนะฮะ ข้อมูลยอดจำนวนการผลิตเนี่ยจะบ่งบอกถึงทางด้านราคาที่แต่ละ ช่องแต่ละที่ประกาศรับซื้อนะฮะ ฉะนั้น เหรียญที่ระลึกกาญจนาภิเษกชนิดราคา2 บาทนะฮะ ช่องป.ปลาก็ตัดสินใจแล้วว่าจะรับซื้อเข้าในราคาเหรียญละ10 บาท 15 บาทเท่านั้นเองนะฮะ10 บาทถึง 15 บาทเท่านั้นเอง สภาพผ่านใช้ เดิมๆหรือสภาพสวยดูดีหน่อยก็ถ้าเดิมๆก็ประมาณ10 บาท ถ้า สภาพผิวดูดีหน่อยก็ป.ปลาอาจจะให้ถึงเหรียญละ15 บาทนะฮะ ต้องทำใจนะท่านผู้ชมป.ปลาเองก็ทำใจอยู่พอสมควรสำหรับการประกาศรับซื้อนะฮะ ไม่มั่นใจว่า จะมีเหรียญทะลักเข้ามามากหรือเปล่าเพราะยอดจำนวนการผลิตนั้น 5,500,000 เหรียญฮะ ที่จริงหลายคนคงงงว่าทำไมป.ปลาไม่ประกาศรับซื้อ วาระ ที่ผลิตออกมา1 ล้านเหรียญฮะ ส่วนตัวป.ปลาคงคิดว่า คงจะชอบสะสมในเหรียญนี้แล้วก็ ในใจนะฮะก็คงอยากจะประกาศรับซื้อเหรียญนี้ดีกว่า ก็มาประกาศรับซื้อกันแล้วนะสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้วันข้างหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันใหม่ว่าเหรียญจะเทจะทะลักจะเผยโฉมออกมามากแค่ไหนฮะ ก็ลองดูท่านผู้ชม ใครที่มีนะอยาก ที่มีสะสมไว้เยอะๆแล้วอยากจะแบ่งปันให้กับช่องของป.ปลาก็ลองติดต่อเข้ามานะฮะพิมพ์ P.PA333 แล้วอีกไลน์หนึ่งก็ 0927928232 ย้ำเป็นแฟนรายการนะฮะป.ปลาเคยพูดเสมอเกี่ยวกับ เหรียญที่รับซื้อเข้ามานะฮะ เพราะช่องของป.ปลานั้นรับซื้อเข้ามาแล้วก็พยายามจำหน่ายขายออก เหรียญทุกเหรียญทุกปีพศ ทุกชนิดราคา ป.ปลาบอกแบบไม่อายบอกแบบไม่อำเลยนะว่า ถ้าเหรียญใดชนิดใดที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปแล้วเนี่ยเข้า มาตันอยู่ที่มากองกับป.ปลาเยอะๆเนี่ยป.ปลาจะ ทำการระงับหรือไม่ก็ยุติเหรียญนั้นไปก่อน เพื่อให้ป.ปลาได้จำหน่ายขายออก ให้หมดหรือว่าใกล้จะหมดแล้วป.ปลาก็ จะจัดคิวประกาศรับซื้อต่อไปป.ปลาจะบอกน้องแอดมินไว้แล้วก็บอกแฟนๆรายการค่อนข้างจะบอกมาเรื่อยๆนะว่าเหรียญใดที่ป.ปลาประกาศรับซื้อเข้ามาแล้วเนี่ย หากมีจำนวนมากๆอยู่กับป.ปลาที่รับซื้อเข้ามาเนี่ยป.ปลาก็จะทำการล็อกไว้ก่อน จะหยุดการรับซื้อไว้ก่อนเป็นระยะระยะนะฮะ ป.ปลาทำใจฮะถึงแม้ว่า อาจจะได้รับการติเตียนจากแฟนๆรายการว่าประกาศรับซื้อเข้าแล้วเนี่ยทำไมถึงต้องเบรกต้องหยุดต้องชะงักไว้ก่อน ครับแฟนๆรายการฮะ ป.ปลาบอกตรงๆนะว่าป.ปลาซื้อเข้ามาแล้วเพื่อจำหน่ายขายออกช่องของป.ปลานั้นไม่ได้เป็นช่องที่รับซื้อเข้ามาสะสมนะฮะก็คือใครที่ ได้รับคิวยาวๆไปไม่ว่าจะเป็นเหรียญชนิดต่างๆที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปเอาง่ายว่าทุกชนิดทุกราคาถ้าป.ปลาประกาศรับซื้อเข้ามาแล้วเนี่ยยัง จำหน่ายแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการที่มาขอแบ่งปันจากรายการไปไม่หมดหรือ ยังเหลือค่อนข้างมากเนี่ยป.ปลาจะยุติ จะเบรกไว้ก่อนนะฮะก็คือ คงต้องขอความเห็นใจจากแฟนๆรายการเจ้าของเหรียญนะฮะที่ จะส่งขายป.ปลา ทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะฮะเดี๋ยวก็น้องเอมี่เขาก็จะบอกไปว่าเหรียญไหนนั้นเหรียญนี้ค่อนข้างเหลือเยอะยังค้างสต็อกอยู่ในช่องในร้านเยอะเนี่ยขอเบรกไว้ก่อนนะ อะไรประมาณนั้นแล้วก็น่าจะจัดคิวให้อะไรประมาณนั้นอีกครั้งหนึ่งทีหนึ่งยังไงแล้วก็ฝาก ขอโทษแฟนๆรายการฮะหากไม่สะดวกในการขายต่อเนื่องนะฮะปอปาบอกอย่างไม่อายแล้วก็ไม่อำก็ไม่รู้จะอายแล้วก็อำไปทำไมฮะรับซื้อไหมก็ปอปาก็ประกาศรับซื้อแต่ขอร้องนะฮะช่องของปอปานั้นเป็นช่องเล็กๆที่รับซื้อเหรียญเข้ามา แล้วก็พยายามจำหน่ายขายออกเนาะ ก็ยังดีท่านผู้ชมยังมีอีกหลายๆร้านหลายๆที่ที่พยายามช่วยซื้อเหรียญที่ผลิตมาก จำนวนมาก ยังดียังมีช่องทางหลายๆช่องทางที่ประกาศรับซื้อเหมือนช่องปอปาก็ ให้รู้สึกดีต่อกันนะท่านผู้ชมนะว่าเหรียญที่ผลิตออกมามากเลยเนี่ยยังมีช่อง หลายๆช่องเนี่ยเปิดรับซื้อเข้ามาแล้วก็แบ่งปันให้กับแฟนๆรายการที่ยังไม่มีเนาะ โอเคนะใครมีนะเหรียญ2บาทกาญจนาเอากันง่ายๆฮะช่องปอปาประกาศรับซื้อปัจจุบันวันนี้ เริ่มกันที่เหรียญละ10บาท ผิวสวยๆหน่อยก็อาจจะถึง13บาท14บาทไปจบที่15บาทกันเลยทีเดียวนะฮะ ด้วยยอดจำนวนการผลิต 5,500,000 เหรียญฮะก็ลองไปประเมินช่วยปอปาดูเนาะว่าสมดุลหรือเปล่าแต่สำหรับตัวปอปาก็คงจะซื้อได้ราคานี้ใครมีนะสามารถติดต่อช่องทางของปอปานะพิมพ์ P.PA333 แอดไลน์เข้ามาฮะอีกไลน์หนึ่งก็ 0927928232 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญที่ผ่านมาที่ส่งขายกับช่องปอปาขอบคุณสำหรับนักสะสมที่มาขอแบ่งปันเหรียญจากช่องของปอปา ท่านผู้ชมฮะ ก็ยังมีอีกหลายปีพศนะที่ปอปาจะประกาศรับซื้อนะฮะแต่ว่าราคาก็น่าจะ ทำใจนะราคาจะไม่สูงนะ เหรียญนี้ปอปาชอบ ปอปาก็อาจจะตั้งราคาประมาณนี้นะฮะ ก็มาคอยดูกันว่าเหรียญที่ผลิตออกมาถึง3ล้านเหรียญเนี่ย หรือ2ล้านเหรียญเนี่ย ราคาอาจจะ ไม่สูงนะฮะสำหรับเหรียญ2บาทที่ระลึก เหรียญวาระทั้ง41วาระ ครับท่านผู้ชมคลิปนี้ ปอปาขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ